ทำไมต้องเรียกไข่ลูกเขยด้วย ทั้งๆที่ลูกสะใภ้เป็นคนทำ <laughs> วันนี้จัดไปแบบที่ว่าทาน2วันไปเลย เนื่องจากว่ามีงานออเดอร์ที่ต้องทำขนมให้กับลูกค้า สั่งไปงานบุญค่ะ ซาร่าทำไข่ลูกเขย จะชอบใส่ทั้งกระเทียมเจียวและหอมเจียว จัดเครื่องเจียวแบบจุกๆเลยค่ะ ใช้กระเทียมจีน สไลด์เป็นแว่นๆนะคะ และก็ชอบใช้น้ำตาลมะพร้าวในการเคี่ยวน้ำซอสค่ะ ซึ่งรสสัมผัสของน้ำตาลมะพร้าว เขาจะให้ความหวานที่ละมุน สิ่งที่สำคัญก็คือ เคี่ยวให้น้ำตาลเกลือน้ำปลา โดนกับความร้อนค่ะ สักครู่หนึ่งจึงค่อยใส่น้ำมะขามเปียก และน้ำร้อนลงไป ซาร่าจะไม่ใช้น้ำมะขามเปียกแบบสำเร็จรูปนะคะ เนื่องจากเคยเปิดใจลองทานดูแล้วมันไม่ใช่ <laughs> ยังไงรสมือคั้นเองของเราก็อร่อยกว่าค่ะ วันนี้โซโล่ทีเดียว2เตาเลย ทั้งเคี่ยวน้ำซอสและทอดไข่ รู้สึกว่าจะเป็นการทำไข่ลูกเขยที่เยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำมา <laughs> ประมาณว่าเตรียมเสบียงไว้ล่วงหน้าค่ะ เราจะปอกไข่ต้มแล้วพักให้สะเด็ดน้ำหรือว่าซับน้ำให้ดีนะคะ ไม่งั้นตอนทอดจะกระเด็นทำให้เพื่อนๆเสียโฉมได้ น้ำซอสของเราค่อยๆงวดแล้วค่ะ เคี่ยวไปตามความเข้มข้นที่เราต้องการได้เลย จากนั้นเราก็นำไข่ที่เราทอดไว้ลงไปในหม้อน้ำซอสเลยค่ะ ซาร่าจะเปิดไฟเตาอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำซอสเขาซึมเข้าไปเนื้อด้านในของไข่ จากนั้นก็นำหอมเจียวและกระเทียมเจียว ตามลงไปค่ะ ได้เวลาจัดเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะทุกคน ราดน้ำซอส เพิ่มเติมด้วยเครื่องเจียวและพริกทอดที่เราเตรียมไว้แบบจุกๆ หอมมากๆเลย โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ติดตามซาร่าพาเข้าครัวได้ทุกช่องทาง เพื่อนๆจะไม่พลาดสักคลิปเดียวค่ะ